แม่เพิ่งไปรับรางวัลที่สมิติเวชมาว่าเป็นแม่ที่ให้นมลูกเกินหกเดือนจนถึงปีหนึ่งเงี้ยคือเป็นนมแม่ล้วน
แม่ได้รับรางวัลมา
ได้รับรางวัลมา
รางวัลอยู่ไหนอะ
รางวัลอยู่บนห้องหรือเปล่าที่พ่อมาให้อ่ะ
วางไว้ตรงโต๊ะตรงนี้ตรงโฟเย่อะ
ไอ้เด็กไปวิ่งไปเอามาเลยอยู่ตรงโต๊ะตรงโฟเย่น่ะลูก
รางวัล
ไม่ต้องได้กว่าจะได้มาคือแม่ต้องให้นม
ไม่ก็คือคุณหมอเขารับทราบว่าแม่แบบให้นมน้องเองนะคะแล้วก็ได้นมล้วนอะไรเงี้ยมีความตั้งใจที่จะให้นมแม่ล้วนอย่างน้อยหกเดือนจนถึงหนึ่งปีอะไรเงี้ย
แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลว
จริงจริงถ้าเกิดใครที่เป็นแม่ให้นมอยู่เนี่ยจะรู้เลยว่าเอ้ยการปั๊มนมหรือการให้นมเองมันมันมันมีความยากลำบากนะคะก็ได้รางวัลมา
ง เขาถ้าบอกอะไรอย่างหนึ่งพี่แอ๊กจะโกรธเขาไหม
ทำไมนะ
เขาแอบขโมยกินนมลูกไป
ที่รัก ไหนบอกว่าจะไม่กินนะกลัวเหม็นคาวอ่ะ
ชิมชิม พูดเล่นไม่ได้กินนี่รางวัลมาแล้ว
นี่มันมีได้มานะคะสำหรับแม่ที่ให้นมล้วนนะหกเดือนนะแม่ผ่านเกณฑ์นะโรงพยาบาลก็เลยให้แม่มา
อ่านี่
มาใส่มากจริงๆ
มันใสมากจนทะลุดูไม่เห็นตัวหนังสือเลย ไม่เคยไม่เคยชิมเลยไม่เคยชิมนมแม่เลย
เด็ก
อำอำเฉยๆ อำเฉยๆนมนมแม่มันเป็นรสชาติยังไงอะ
ๆเป็นรสชาติจืดๆแต่ว่ามีความหวานหวานแบบหวานธรรมชาติอ่ะ โอ้
เหรอ
ใช่ รส จืดแต่ว่ารู้สึกมันจะบางกว่ามันจะไม่ได้ข้นอ่ะนมแม่มันจะมีความ ความแบบ
นัวนัว
ไม่นัว นมวัวมันนัวกว่านมวัวมันแบบ
อ๋อ นมแม่จะโจ๋งโจ๋งเหรอ
ไม่โจ่งด้วยเพราะว่าแม่มีไขมันเยอะมากเวลาที่เวลาปั๊มแล้วเห็นไขมันชั้นเนี้ยพีเจที่อ้วนเนี่ยคือไขมันแม่ออกไปทั้งนั้นแหละทุกคน